นี่ค่ะเราสามารถยกไปไหนมาไหนก็ได้นะคะเท่ดี แต่ว่าจะทำยังไงให้ร่างคนนิ่งเรามีชีวิตอ่ะ เอ้าโดนระเบิด สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะมาเล่นแบบนี้กัน มนุษย์จำลองนะหรือว่าการจำลองการเป็นมนุษย์นั่นเอง ชื่อภาษาอังกฤษว่า Human Simulator นั่นเองนะคะ อะไรคือมนุษย์จำลอง อะไรคือจำลองมนุษย์ เดี๋ยวเรามาอ่านตรงคำอธิบายก็แล้วกันนะคะ เขาบอกว่า Human Simulator เนี่ย เป็น sandbox ฟิสิกส์บนเกาะที่วุ่นวายนะคะสังสรรค์กับเพื่อนๆเล่นบาสเกตบอล เพื่อสร้างรายได้ด้วยตัวคุณเอง ยิงตัวเองขึ้นไปบนท้องฟ้าจากปืนใหญ่ดินปืนของจุดไฟและรายการโอเคพอแล้ว เพราะว่าเราใช้ Google Translate แปลนะคะ ก็อาจจะงงๆนิดนึง เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดีกว่าว่ามันเป็นเกมในรูปแบบไหนนะคะ ไปเล่นกันเลย เอาล่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะแนะนำวิธีการเล่นกับเรานะคะ นี่ตรงด้านล่างนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องอ่านนะ เพราะว่าจะยาวไปหน่อย อันนี้นะพี่นิวก็มาเป็นตัว มนุษย์นะคะ นี่คือมนุษย์และนี่คือตัวพี่นิวนะคะ ดูการเคลื่อนย้ายของมันนะทุกคน เป็นอะไรที่ แปลกดี <laughs> เป็นอะไรที่แปลกดีนะคะ อันนี้คืออะไรนอนลงไปเหรอ อ๋อ ก้มลงหงายหน้า ก้มลง ก้มต่ำ ก้มต่ำไม่ใช่ <laughs> นี่ค่ะทุกคนดีนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นดีกว่า มันเล่นยังไงอ่ะ คืออะไร จับสิ่งของได้ด้วยนะคะ จับสิ่งของได้ด้วย กระโดดข้าม กระโดดข้าม เอ้ย กระโดดข้ามได้อยู่ คืออะไรอ่ะ จะสังเกตว่าเรานะคะ มีเงินอยู่ด้านบนเนี่ยประมาณ100เหรียญนะคะ เราก็ต้องมาหาวิธีที่เราเนี่ย จะต้องเพิ่มเงินให้กับตัวเองนะทุกคน ตรงนี้มีที่เด้งดึงด้วยอะ ลองดู อุ๊ย เด้งได้จริงนะคะ แบบนี้เลย เด้งได้จริงนะดี เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมคนนี้เสื้อผ้าเขาเป็นสีแบบนั้น สามารถเปลี่ยนสีเสื้อผ้าได้ด้วยหรอ จริงดิ เปลี่ยนได้หรอ อ๋อ นี่ไงด้านข้างมันจะบอกอยู่นะคะว่าให้เรากดตัวอะไรบ้าง อย่างตัว R เป็นตัวกระดูกหักนะคะ ตัว R คือการทำให้ตัวเนี่ยกลายเป็นกระดูกหัก โอเค ฟื้นขึ้นมา ส่วนตัว Q ตัว Q เป็นการเปลี่ยน character นะคะ นี่ตรงนี้ไงที่ทำให้เราแบบว่าเปลี่ยนสีเสื้อได้นะคะ อันนี้คือเสื้อนะ เสื้อเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยตามใจฉัน เอาเป็นเสื้อสีม่วงแล้วกัน ส่วนอันนี้คือกางเกงนะคะ กางเกงเอาสีอะไรดีอะกางเกงเอาสีเหลืองแล้วกัน เป็นสีม่วงเหลืองนะคะ สามารถเปลี่ยนสีผิวได้ด้วยนะ สีผิวก็เอาเป็นแบบสีดำไปเลยก็ได้นะ แล้วแต่เราว่าจะเลือกสีผิวแบบไหนนะคะ สีผมนี่คือก็มีให้เราเลือกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ สีดำไปเลยก็มีนะคะ เอาเป็นสีดำไปเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้พี่นิวเปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็มี shop ร้านค้านะคะ โอ้นี่ไง พวกเครื่องประดับเราต้องมาซื้อตรงนี้แต่ละอันนี่คือแพงมากเลยนะคะเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าพวกเครื่องประดับแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะคะโอ้โหทุกคนแต่ว่าแต่ละอย่างนี่คือต้องใช้เงินเยอะมากๆเลยนะคะเอาล่ะตอนนี้พี่นิวก็ได้ทำการเปลี่ยน skin ตัวเองแล้วนะคะเราจะมาทำการหาเงินกันดีกว่านะคะตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือการเล่นบาสนะคะ ทำไงอุ้ย อุ้ยยังไงอะเดี๋ยวนี่ไงชุดบาสลงเหรอเอาใหม่นะทุกคนแป๊บนึงเฮ้ยเท่อะทุกคนเท่มากมุมมันไม่ได้มุมมันไม่ได้การบังคับมันไม่ได้เดี๋ยวนะ เฮ้ยลงไม่ลงอะโถเกือบลงเอาใหม่นะทุกคนอันนี้คือการตัวช่วยให้เราชุดบาสลงนะคะ เฮ้ย <laughs> ลูกบาสไปไหนอะ เดี๋ยว เอาใหม่เอาแขนติดแขนติด <laughs> แขนติดทุกคนเอาเฮ้ยเอาไม่ออกกันนี้เดี๋ยวคือตอนนี้แขนพี่นิวติดแป้นบาสนะคะเอาไม่ออกยังไงก็เอาไม่ออกเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะมาเริ่มกันใหม่นะคะฮึบ เฮ้ยเอ้ยลงไหมเอาเฮ้ยเดี๋ยวไม่ลงอะทุกคนถ้าเกิดเราสามารถชูดบาสลงเนี่ยเราอาจได้เงินมาก็ได้นะเฮ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ลงอีกแล้วเดี๋ยว เราต้องทำได้ดิเฮ้ยอะ เฮ้ยลงโอ้โหสุดยอดเมื่อกี้ลงนะคะได้ตังค์มาเพิ่ม1เหรียญโอ้ชุดบาสลงครั้งหนึ่งได้มา1เหรียญทำไมได้น้อยจังอะ ลองจากแป้นนี้ดูนะคะ แป้นนี้นะโอเค ไปโว้โห โอ้โหไม่ถึงนะคะทุกคนแป้นนี้มันไม่ยอมถึงนะคะโอเคเอาใหม่ฮึบอ่ะ เฮ้ยเอ้ยเห็นปะล่ะบอกแล้วได้มาอีก1เหรียญจะบอกว่าการชูดบาสนี่คือได้เงินน้อยมากเลยนะคะเดี๋ยวนะตรงนี้คืออะไรอ่ะอ๋อลองดูนะคะทุกคนนะลองกดเยสดูนะคะอ่ะต้องจ่าย10 Robux ไม่รู้อะลองดูแล้วกัน จ่ายอุ้ย อะไรอะเป็นการโคลนนิ่งตัวเองเหรออ๋อโอเค แล้วไงอะ จะทำยังไงให้มีชีวิตอะ เดี๋ยว <laughs> เป็นการโคลนนิ่งตัวเองนะคะ นะทุกคนเฮ้ยอย่างฮาเลยอะได้ด้วยอะลากตัวเองมาได้ด้วยนะคะอ๋อ มันแบบนี้นี่เองเพื่ออะไรอะนี่ค่ะเราสามารถยกไปไหนมาไหนก็ได้นะคะเท่ดีแต่ว่าจะทำยังไงให้ร่างโคลนนิ่งเรามีชีวิตอะเอ้าโดนระเบิดโดนระเบิด <laughs> กลิ้งมาทั้งร่างโคลนนิ่งแล้วก็ร่างเราเลยนะคะพี่นิวสังเกตว่ามันมีแบบว่าไป ในส่วนของเกาะเอ้าเดี๋ยวกบร่วงเกาะแคนดี้นะคะ เนี่ยเกาะแคนดี้เกาะลูกอมเหรอลองไปดูนะคะ เข้าไปแล้วนะทุกคนนี่เรามาทะลุที่เกาะแคนดี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเกาะแห่งนี้มันมีอะไรให้เราแบบว่า ทำตังได้บ้างอะ ฮึบเดี๋ยวนะกระโดดขึ้นไปยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮึบเอา ขึ้นไป โอ้ขึ้นยากเหลือเกินโอเค ฮึบกระโดดขึ้นไปเฮ้ยเดี๋ยวนะมีแบบว่าเป็นโรงงานโรงนาโรงฟาร์มนะคะนี่มันตัวอะไรนี่รู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันเหมือนเมล็ดถั่วเขียวเลยนะคะเหมือนกับว่ามันให้ไอ้นี่เรามานะ ที่รดน้ำต้นไม้นะคะโอเคมาดูกัน เรานะต้องทำการ เอาฝักบัวนะคะ ไปรดน้ำต้นไม้นะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเพิ่งปล่อยดิเพื่อน จับไว้ก่อน มันเป็นการเคลื่อนไหวที่ดูลำบากมากเลยนะคะ ต้องจับไว้ก่อนแล้วเราก็เอาไอ้นี่ไปรดน้ำต้นไม้นะคะ นี่จะบอกว่ามันไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดานะคะ มันคือ candy นะคะ อ๋อนี่ไง พอเรารดน้ำต้นไม้เสร็จเนี่ย มันก็จะมีลูกอมงอกเงยออกมานะคะ จากใต้ดินนี้ เฮ้ยสุดยอดเลยอะแล้วเราก็เอาลูกอมไปไหนอะหยิบลูกอมมานะคะ ต้องเอาลูกอมมาขายกับหมีปะลองดูนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองดูนะทุกคน อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเป็นการซื้อเจมหรือว่าซื้อเพชรนะคะ หรือว่าต้องกลับมาขายให้กับไอ้เจ้าตัวนี้ หรือเปล่า ใช่ไหม พี่นิวว่าใช่นะคะ อ๋อ นี่ไง ถ้าเกิดเราได้ลูกอมมาเราต้องเอามาขายให้กับเจ้าตัวนี้นะคะ อ๋อโอเค มันชื่อว่าบลูเซลนะคะบลูเซลโอเค เรียบร้อย นี่เลยเงินเพิ่มมาแล้วนะคะ งั้นพี่นิวว่าเราไม่รอแล้วดีกว่านะคะ เรามาซื้อ gem เลยดีกว่า หรือว่าซื้อเพชรเลยนะอ่ะซื้อแค่20 Robux ก็พอ ได้มาประมาณ 1,000 เพชรนะคะ 1,000 เพชรสามารถช้อปปิ้งอะไรได้บ้าง มาดูกัน โอ้โห <laughs> ทุกคน จะบอกว่า 1,000 เพชรก็ไม่ได้เยอะนะคะ เทียวก็ 1,000 up แล้วเอ้ยเดี๋ยวนะ แต่ว่าเทียวก็ยังพอซื้อได้นะ อ่ะพี่นิวขอซื้อเป็นเทียวดีกว่านะคะ จัดไป อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะ ซื้อมาแล้วนะคะ ซื้อเทียวมาแล้ว What that ไหนอะไม่เห็นมีเลย นี่ต้องมาตั้งค่าตรงนี้นะคะ โอเค ใส่เทียวเข้าไปแล้ว เป็นยังไง อ๋อ มันก็จะมีอะไรบิบบับบิบบับออกมาจากตัวเรานะคะ แบบนี้นะคะ 1,000 gem นะ แลกกับสิ่งนี้มา oh my god ตอนนี้พี่นิวเปลี่ยนภารกิจแล้วนะ เรามาเปลี่ยนเป็นการส่งของดีกว่านะคะ อันนี้มันให้เราทำการส่งเป็นสเก็ตบอร์ดนะคะ เอาสเก็ตบอร์ดไปส่งนั่นเอง โอเค เราก็ ไปตามลูกศรด้านบนนี้นะคะ อันดับแรกพี่นิวต้องหยิบสเก็ตบอร์ดให้ได้ก่อนนะทุกคนนะ คือหยิบลำบากมากเลย <laughs> จะหยิบยังไง โอเค เอาไม่ได้ เดี๋ยว หยิบสเก็ตบอร์ดก่อนนะคะ สเก็ตบอร์ดมากับข้า มากับข้าเดี๋ยวนี้ โอเคมาแล้วนะคะ เราก็ไปตามลูกศรนะคะ ใช่ไหมลูกศรไปทางไหน ทางนี้เหรอ จะเห็นว่ามันมีลูกศรบอกเราอยู่ด้านบนนะคะ อ๋อ ไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์เหรอ อุ้ยอะไร อ๋อ ต้องมาส่งกับไอ้คนนี้ นี่นี่นี่ไอ้ตัวนี้นะคะ ไอ้ตัวต้นกระบองเพชร โอเค รู้เรื่อง โอเค อะ ตอนนี้นะพี่นิวก็ได้เงินมาเพิ่มเห็นปะเป็น151เพชรแล้วนะคะ โอ้โหดี ต่อมานะมันให้เราส่งเป็นกล่องนะคะ ให้ส่งกล่องนั่นเอง อันนี้คือลูกศรชี้ไปทางนู้นนะคะ ทางนู้น ทางไหน อ๋อ ตัวนี้ปะ เออ นั่นแหละ ตัวนี้แหละของทุกคน นี่ได้ตังค์มาเพิ่มเป็น166เพชรแล้ว ได้มา15เพชรนะคะ สุดยอดเลยว่าไปว่ามาเงินก็หาง่ายอยู่นะคะ ก็แล้วค่ะทุกคน วันนี้พี่นิวก็ได้พามาเล่นในแมป Human Simulator นะคะ ก็เป็นแบบว่า การจำลองการเป็นมนุษย์ที่ไร้กระดูกนะคะดูดิ ดูมันแบบมันดูยังไงก็ไม่รู้นะ สามารถกระดูกหักแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ก็เป็นแบบที่งงๆดีแล้วก็มีการทำภารกิจที่งงๆเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สนุกแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆจ้า เฮ้ยตรงนี้มีบาสเกตบอลด้วยนะคะ อ่ะหยิบมา ไปเลยทุกคนว้าวไม่ถึงไม่ถึงนะทุกคนนะ เอาแค่อันนี้ก่อน โอเค เฮ้ย ถึงไหม เย้ ได้มากี่บาทอะไม่ได้มอง อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ไม่ได้มองว่าเอามากี่บาทนะคะ ตอนนี้พี่นิวมีเพชรอยู่217ใช่ไหมอ่ะ ไปเลยยูเอาไม่เดี๋ยวนะวู้เอาเดี๋ยว อะไรเนี่ยเกิดการบั๊กเอาเดี๋ยว ติดติดอ้อยวู้ไม่ถึง เอาใหม่ทุกคน เมื่อกี้ไม่ถึงวู้เย้ อ้าว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้บอลลงห่วงป่ะวะ อุตส่าห์ตั้งท่าสดิบดีบอลไม่ลงห่วงซะงั้น